แล้วทรงนี้ทรงต้นหอมด้วยนะบอกเลยทรงต้นหอม
ใช่
จริงว่า
มีซิกแพคหรือเปล่ามีซิกแพคไหมคะ
ไม่ค่อยมีเลย
เฮ้ยของหนูไม่ไม่ฉันว่าเขาเหมาะกับค่ายฉัน
เดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่เหมาะกับหนูเพราะว่าแบบหน้าตาใสเก่ามากเลยอะ
เดี๋ยวนะฮะโทษนะฮะอันนี้คือรายการไม่ใช่บาร์โฮสนะฮะ
ถอดเลยไอ้หนูถอดเลย
โอ้ยแหมเคยชิน
แล้วตอนนี้คุณทำงานอะไรอ่ะ
ตอนนี้เป็นเจ้าหน้าที่ประชาสัมพันธ์ครับประกาศข่าวประชาสัมพันธ์
เสียงเสียงตามสาย
เสียงตามสายครับ
เสียงตามสายตอนเช้าอ่ะเหรอ
ใช่ครับ
ถ้าเลือกได้อยากอยู่ค่ายใครสามคนนี้
พี่ต้นหอมครับ
นี่นี่ไงนี่
อยากอยู่พี่ต้นหอมเพราะอะไรครับ
ผมชอบพี่ต้นหอมน่ารักดีครับ
น่ารักดี
เอาแล้วเอาแล้ว
วินวินวินอย่าเล่นอย่าเล่นพี่เขาได้ตลอดเลยนะถ้าแบบแย่มาปุ๊บพี่เขาอย่างเงี้ยวัดอย่างนี้เลยนะ
พี่ไม่ติดนะเพราะว่าน้องเขาไม่แพงเขาเป็นประชา สามพัน ประชา สามพันเอง สามพันเนาะ
ผมผมไม่ถึง สามพันครับถ้าพี่ต้นหอมผมไปตั้งแต่สองร้อยแล้วครับ
อย่าเล่นอย่าเล่น
แล้วทรงนี้ทรงต้นหอมด้วยนะบอกเลยทรงต้นหอม
ใช่
จริงว่า
มีซิกแพคหรือเปล่ามีซิกแพคไหมคะ
ไม่ค่อยมีเลย
เนี่ยผมก็งงว่าอยู่ดีๆแถวบ้านเขาเรียกวิมฟ้าเหลืองแปลว่าอะไรครับวิมฟ้าเหลืองเนี่ย
อ่าฟ้าเหลืองก็อาจจะหลายรอบหน่อยครับ
ประกาศหลายรอบ
คือฝนตกด้วยประกาศด้วยอะไร
ประกาศด้วย ห้าหมื่นบาทถ้าคุณได้ไปเอาไปทำอะไร
เอาไปใช้หนี้ครับ
อ่าซึ่ง
หนูเป็นหนี้เท่าไหร่หนูเป็นหนี้เท่าไหร่
ก็ไม่ไม่ไม่เยอะเท่าไหร่
บอกไปเลยบอกไปเลย
ตัวเลขมา
บอกไปเลย
ก็หลายแสนก็หลายแสนอยู่ครับ
อ๋อโอเคสู้ๆนะสู้ๆนะ
โอ้ยจะตายสู้ๆแบบไม่ปล่อยรีบปล่อยน้อง
ไปทรงนี้เลยไปสู้ๆเลย
รักเซนไม่เอาแล้วรักมือน่ะ
อยู่ดีก็ให้กำลังใจน้องเขาเฉยเลย
เฮ้ยของหนูไม่ไม่ฉันว่าเขาเหมาะกับค่ายฉัน
เดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่เหมาะกับหนูเพราะว่าแบบหน้าตาใสเก่ามากเลยอะ
เกาหลีไงเดี๋ยวนะฮะโทษนะฮะอันนี้คือรายการไม่ใช่บาร์โฮสนะฮะ
안녕 게임 나 지연이야
ไม่เดี๋ยวแปลให้แปลให้ไม่ต้องเลือกเขาไม่ต้องเลือกเขาให้เลือกพี่ดาดา
ไอ้หนูมีหนี้อยู่เท่าไหร่
นี่คนจริงคนจริง
คนจริง
แต่เมื่อกี้มึงก็ให้กำลังใจไปคนนึงแล้ว
เกมเกมอายุเท่าไหร่แล้วเนี่ย
ยี่สิบเอ็ดครับ
ยี่สิบเอ็ดยี่สิบเอ็ดใกล้กับลูกพี่เลย
เป็นนักกีฬาลูก
เป็นนักกีฬาครับผมผมเรียนสายเอกพละครับ
เหรอมีรองเท้าสตั๊ดหรือยังคะ
เพิ่งขาดไปคู่หนึ่งครับ
อ่ะเลขที่บัญชีพร้อมโอนเลย
หนูหนูที่บ้านมีสนามฟุตบอลไหมคะ
นี่พี่หอ หอมแก้มแค่จะทำสนามฟุตบอล พี่สร้างสโมสรให้น้องเกมได้เลย
หนูไม่สู้หนูไม่สู้ หนูไม่สู้
เอาจียอนสู้เขาดิ
สู้ยังไงอะ
บอกที่บ้านเปิดโต๊ะแทงบอลยังคะ
ที่บ้านมีจุ๊บแทงบอลหรือยังคะ เดี๋ยวเปิดให้ค่ะ
เออเนี่ยจียอนอยู่ได้เพราะพวกพี่ส่งให้ แล้วมันแล้วมันก็ไม่คิดด้วยมันเล่นอะไรไปอ่ะเออน่าสงสารที่สุดเลย มาลัยไฟเตอร์